Ja, på døra da kanskje? แข็งแล้วค่ะ
Ja, det er varmt.
ลบหนึ่งองศา
Det er så mye annet der, så jeg så den ikke i stad.
คืนแรก เพื่อนบ้านกับขูดรถค่ะ Er det første natt? Minus én?
Ja, det var lite grann i går, men det er første natta i hvert fall sånn på
ลบหนึ่งองศา เมื่อคืนแฟนป่าถาม ว่า
Dette gjør ikke Thailand.
ถามว่าเธอเอาผักเธอเข้าไปอันใดที่จะเก็บไว้ <laughs> จะเก็บไว้กินปะเอาเข้าแล้วค่ะ เอาเข้าได้ประมาณสามมื้อละ เอาผักแพรวกับสะระแหน่เข้า เฮ้ยหนาว ทุกคนสวัสดีค่ะ อันเบิ่งผลงานชิ้นโบแดงปะค่ะ ชิ้นโบแดงต้องผูกโบให้แล้ว <laughs> ผลงานนี้ แกะขาไก่ค่ะเบิ่งดูค่ะ เหลือแต่เนื้อ เนื้อเด้งๆปลาล่อข้าวปุ้นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมากินอ่าอาหารนำกันเนาะค่ะเนาะของปาเป็นอาหารหลักค่ะลางคนก็สิกินเป็นอาหารว่างนะคะ แต่ปาจัดอาหารเช้าเช้านี้เลยหนาวๆ ตอนนี้ขึ้นมาสององศาแล้วค่ะ มื้อเช้านี้ติดลบหนึ่งค่ะดูค่ะ เส้นข้าวปุ้นเวียดนามปะกำลังต้มอุ้ยดูสิ แกะได้อย่างงดงาม ด้วยความใจเย็น นี่ค่ะ ชิมคำเดียวก็เผ็ดมากไปค่ะหาแนวกินมากินนำกันค่ะข้าวปุ้นปลาลวกแล้วแล้วลวกลวกลวกเลย สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินตำส้มน้ำปลา เมนูนี้ได้ได้อาไอเดียมาจากช่องผู้ติดตามกันเนาะค่ะอ่าไปดูช่องพี่เหมียววนิดา เห็นกินตำส้มตำแบบนี้เลยค่ะ มีตีนไก่ มีข้าวปุ้นค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งอ่าเพิ่นกินก้อยกุ้งปากกะมีกุ้ง คือเอาสองคลิปจากสองสองช่องผู้ติดตามนะคะ มาร่วมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเด้อบ่แล้วมือนะคะ มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกันอืมอาหารเช้าปลาค่ะ แต่ว่า ถ้านับจากเวลาตื่นเนาะค่ะมาฮอดตอนนี้มันสิเป็นประมาณเวลาเที่ยงแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ปาตื่นตีหนึ่ง จนฮอดตอนนี้แหละค่ะเก้าโมงเช้าแล้วค่ะ ผักอันนี้ไม่ได้กินนานแล้ว ผักอิหยังล็อกเก็ตบ่ค่ะล็อกโคลาบ่ลืมชื่อละ อืม จะบอกว่า ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่เนี่ยค่ะ อันแรก อ่าใช้เวลาแกะไปประมาณสิบนาทีค่ะ นานหลายปีแล้วไม่ได้กิน boneless chicken feet น้ำปลาร้านัวๆค่ะ อืม ส้มตำเนี่ยยิ่งตำบ่อยยิ่ง ยิ่งเหมือนฝึกฝีมือไปเนาะค่ะ เริ่มตำส้มแซ่บแล้ว อืม นั่งไปนั่งมาที่นั่งร่องนั่ง บนโซฟาเลื่อนค่ะ หลายครั้งที่ฝรั่งก็ไม่เข้าใจว่าเอากุ้ง หางมันติดมาทำไมในเมื่อคุณก็ไม่ได้กินหางมัน ความเคยชินนะคะ ไม่ว่าจะกินข้าวผัดไม่ว่าจะกินยำหางกุ้งนี่ต้องติดมาก อืม อร่อยที่สุดเลยวันนี้ อันแรกนะคะ จะเละแน่จักหน่อยเวลาเราแกะนั่น เพราะว่าด้วยความที่แบบว่า เราจะ เงอะเงอะงะงะเนาะค่ะเราบ่รู้ว่าเราจะเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะแต่อันที่สองเชื่อบ่ค่ะดีขึ้นดีขึ้นอันสุดท้ายยิ่งดีเลย พี่ยุ้ยอัปเดต โรตีโรตี อีกจักหน่อยปาสิไป ย่อยนี่ อย่าไปทอดโรตีกินเป็นของหวานค่ะ อีกจัก สองสามชั่วโมงเวลากินกาแฟ ติดกาแฟ ลืมซิน้ำปลาใส่เนี่ย คือจะกิน ข้าวเส้นโก้ ข้าวเส้นโก้เป็นอาหาร ทางเหนือนะคะทางหยังเนาะ เชียง บ่แม่นเชียงใหม่ ทางไทยใหญ่ จีนยูนานอืม เพื่อนๆพากันคิดถึงทริปเชียงใหม่ วางแผนกันไปก่อนค่ะว่า ไปไหนดีกลับเมืองไทยแล้วไปไหนดี ช่วงที่ยังบ่ได้กลับนะคะใกล้ใกล้ถึงเวลานายกบอกแล้วค่ะว่า เดือนพฤศจิกาธันวานี่ก็จะคล้ายๆเปิดเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ต้องแข็งแรงสู้ สู้กับ โรคภัยนะคะเนาะเพราะว่าเราจะได้อยู่กับมันนะคะเราต้องเฮ็ดตัวให้แข็งแรงแล้วก็ผู้มีวัคซีนก็สิมีภูมิต้านทานดีเนาะค่ะ กินอาหารให้เป็นยาค่ะ ฟ้าทะลายโจร บ้านปลาปลูกพ่อก็กินป้าก็บอกว่าอย่ากินหลายเด้อนะที่กินหลายมันก็ย่อมบ่ดีนะคะกินให้พอดี จิตใจ ไม่ได้ทำอีก เส้นสวยดีดี เส้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ กินกับน้ำพริกแกงใต้ รสชาติจัดจ้านแซ่บอยู่ จะหัดให้ลูกกินอยู่ค่ะ แต่เขาไม่เอาด้วยเลย เขาเห็นแล้วเขาแบบว่ามันไม่ใช่อะไรที่จะเอามากิน กระดูกออกไปหมดค่ะ บ่ล้างมือดอกค่ะ อืม บักกอกอ่อน บางคนก็สิมักเนาะค่ะ แต่ปาซื้อมาผิดอัน รสชาติซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะเอามาใส่ในช่องแข็งไว้ รสชาติยังเหลือเต็มคือเก่า ฮอตพลัม แม่นไหมคะปาจำบ่ผิด ปาได้ยินเสียงน้องหมาค่ะ คือเขาตันดังเลยค่ะ คือมีอิหยังมาอุดดังเขา ได้ยินเสียงปี้หายใจ ความฝาดก็อยู่เต็ม ความเปรี้ยวก็อยู่ เฮ็ดไปเด้อค่ะ ผู้ใดเฮ็ดคลิปกิน <coughs> ปานนี้ล่ะคนหนึ่ง เบิ่งค่ะ <laughs> ปาคนชอบกิน อาจจะกินบ่หลาย อาจจะกินบ่ บ่แซ่บแต่ว่า เฮาหาหมู่กินนะคะ ขอบคุณป้าน้อยเด้อป้าน้อยพาปากินนะป้าน้อยกินแกงจืดกินป่นก็ได้ปามักป่นปามัก ลาบปลา ป่นปลา แกงจืด ผัดบวบผัดอะไร ป้าน้อย กินแล้วเรียกป้าด้วย <laughs> ป้าน้อยมากินข้าวนำป้าบ่อยแต่ว่าพอป้าไปเบิ่งป้าน้อยนั่น ป้าอยาก อยากหมกปลาซิว <laughs> อืม ข้าวหมดอันเลย ใหญ่เลยค่ะ นี่ อันนี้อันแรกดูออกเลย เละตุ้มเป๊ะ น้องหมาปลามันยังเศร้าอยู่ค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลานอนของนาง ถ้าบอกพริกแบบ กำหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มรู้สึกที่ท้องแล้ว หืม ผักอามายุบหนึ่งก็สิกินมาหมดค่ะ พี่แจ็คแซวปลาเหรอ กินเยอะนะ <laughs> ปาเป็นคนมักกินนะคะ กินหลาย อยู่หลังกล่องนี่กิน ช่วงนี้ แห้งกินหลายค่ะ กินหลายก็แต่ก่อน ตอนที่ปาเฮ็ดงานนะคะลางลางมื้อปาบ่ได้ห่อข้าวไปกินเนาะ ปากลับมาบ้านปาก็สิ หิวแรงนะคะ จะไม่บ่อยที่แบบว่าเรารู้สึกหิว เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านหรือว่าเราอยู่ในที่ที่สะดวกกินเราจะ ไม่ได้อดจะไม่มีเวลาหิวนะแต่พอไปเฮ็ดงานเท่านั้นล่ะค่ะ บ่ได้ห่อข้าวไป ต้องจะห่อข้าวไป ปั้นหนึ่งหรือสองปั้นจั่งซี้ กินในรถบัสค่ะ เพราะว่าเรานั่งกินอยู่บ้านเราบ่ทัน เราก็เลยแบบว่ามันมีเวลาหลายอยู่ในรถเนาะค่ะ ปาก็เอาไปกินเทิงรถเลย แล้วทีนี้ก็กินข้าวหมดแต่ตอนเช้าแล้วเฮ็ดงานหมดมื้อค่ะบัดนี้ กลับมาบ้านค่อยได้มากิน แล้วช่วงหลังเนี่ย บัตรกดเงินกดไม่ได้ ไม่มีเงินติดตัว นะคะ แต่ว่า ถ้าจะโอนแบ่งกันได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็บ่ได้ขนาดที่แบบว่า หิวขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะไปกินอะไรล่ะ ที่ถูกปาก ถูกใจ ไปกินอาหารไทย ร้านไทยก็มีค่ะ เทคเอาเวย์ มี แต่ว่าเราคิดว่า อาหารเราเฮ็ดเป็นอยู่ ก็เลยอดได้กินของเขา มาทำที่บ้าน ทำกินที่บ้านก็กินง่ายๆ แป๊บเดียวแล้วค่ะเฮ็ดน่ากิน ง่ายๆก็ทอดไข่ ต้มไข่ ขนมปังแผ่นเดียว กินแล้วนอน แผ่นหนึ่งสองแผ่น ลางมื้อก็บ่อยากกินหลายลางมื้อก็กินจนแน่น แจ็คแซ่บว่า กินเยอะจริงๆเลยเฮ็ดให้นึกถึง บ่รู้ไปไปไปโยงกันได้จั่งใด แต่ก่อนซ้อนรถกับผู้บ่าว สิบเก้า สิบเก้าปีวะ ผู้บ่าวบอกว่าจั่งซี้ล่ะ มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ป๊าด คือโตหนักแท้ <laughs> ผู้บ่าวทักผู้สาว เอาผู้สาวซ้อนมาคือโตหนักค่ะ ตอนนั้นน้ำหนักประมาณ ประมาณห้าสิบมั้งค่ะ ช่วงเป็นสาวเนี่ยน้ำหนักจะจะหลายเด้อค่ะ พออายุหลายขึ้นน้ำหนักจะเหมือนเราโตน้อยลงนะคะ เหมือนเล็กลงแล้วก็หุ่นมันอยู่โต ถ้าเป็นสาวขึ้นใหม่ๆนี่ หลายคนจะอวบนะคะ หืม กี่นาทีแล้วเนี่ย น้ำตา น่องค่ะ ผู้สาวยังคือโตหนักแหละ <laughs> ไปซ้อนท้ายรถเขาบนยางรถแบน <laughs> ตอนนี้มีลูกห้าคนแล้ว ดีใจไม่ไม่ได้เป็นแม่ของลูกเขา ลูกห้าคนละค่ะ อืม อืม ขาไก่หมดแล้ว แซ่บ ไม่ต้องทำอีก ให้ประมาณห้าหกขานะคะ ห้าหกเท้า ใส่เวลาประมาณสามสิบนาทีค่ะ อันแรกจะใส่เวลาประมาณเกือบสิบนาที อันต่อไปเร็วขึ้นเร็วขึ้น ปลาต้มก่อนประมาณสิบนาทีค่ะ ถ้าถ้านานกว่านั้นมันจะมันจะเปื่อยโพด เราเอาไฟไฟแบบเดือดอ่อนๆ ไม่งั้นมันจะมันจะแตกแล้วมันจะเละ แกะแล้วมันไม่เป็นชิ้น อันนี้ชิ้นพอเด้งๆ คือถึงพูน แกะตีนไก่ขายอยู่เมืองไทยเลยค่ะ มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสบายเพิ่นเฮ็ดเก่งนะคะ คนที่แกะ แกะกระดูก อืม ก็อิ่มแล้วค่ะ อิ่มตัว หมดแล้ว ตีนไก่หมดละ อืม ของมันไปอีกอย่างหนึงอยู่ไหนตัวเนี่ย จะไปดูพี่ยุ้ยกินโรตีซิโรตีแบบไหนเผื่อเราเรียนแบบ อืม อันนี้ยังเหลือ ซื้อมาหน้านะได้ค่ะ ยังเหลืออยู่ กินหอยสักตัวกัน หอยแครงเอาหอยแครงนะคะ ว่าได้กินหอยแครงจักเทื่อค่ะอยู่นี่อัน เคยได้กินแต่หอยขาว ถ้าหอยแดงเนี่ย เพิ่นหอยหอยเลือด หอยแครงเลือด ยังบ่ได้ซื้อกินยังค่ะยังบ่เห็นแบบ อันน้อยๆนะแม่ค่ะ เพราะว่ามันอันใหญ่แล้วปะบ่บ่ค่อยบ่ค่อยอยากกินอันใหญ่มันแบบ ยำเนื้อมันก็แน่นเยอะค่ะ แต่ว่าความแน่นของมันนั่นแหละมัน มันเป็นแบบว่า มันบ่คือกินหอยแครงนะคะเพิ่นหอยคางหรือหอยหยัง เดี๋ยวเรากินหอยในนี้แล้วกัน อืม จักหอยอีหยังแน่นะคะ ผู้ผู้รู้ผู้อยู่ทะเลก็สิรู้อยู่นะคะ ว่าชนิดแต่ละชนิดนี่หอยอีหยังนะคะ ไม่เห็นน้องบอลนานแล้วนะ ที่ท่าเรือสีธนูไม่เห็นอัปเดตเลย เดี๋ยวจะเข้าไปส่องอยู่ทำอะไร หรือว่าบางทีอาจจะพลาดการอัปเดตนะคะเนาะเพราะว่า ไปเฮ็ดงานกลับมาแล้วก็เบิ่งคลิปแน่เลย รับค่าคลิปก็มีค่ะ นั่นแหละ อืม น่าซื้ออยู่อันเนี้ย กินมาตั้งหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่านานๆกินที ถ้าเห็นแบบนี้ น่าซื้อลอง ขายบ้านเท่ากับประมาณสามร้อยมั้งค่ะ สองสามร้อย แต่ว่า ถ้าคิดว่ามันแพงไปก็เรา save ตังค์ก็ได้ มันก็ไม่ได้อร่อยหลายเกิน ถ้าไปอยู่เมืองไทยไปกินของหวานไทยไปนะคะประมาณของหวานไทยมากกว่า เข้าไปร้านไทยบางที มีแม่ค้าขายขนมไทยนะคะ เพิ่นเพิ่นกะทักทายเนาะค่ะเพิ่นกะทักทายลูกค้า ซื้อของหวานไหม ปากกะนะมาอืมมีของหวานหยังแน่เนาะปากกะซองเบิ่งเนาะ พอทีนี้เฮา เฮารู้สึกว่าเฮาบ่ได้อยากเอาน่ะนะ เฮาก็เอาไว้เทื่อหน้าเด้อ เพิ่น <laughs> ปฏิกิริยาแบบ จั่งใดล่ะ เฮาบ่ซื้อเทื่อนี้เฮาอาจจะซื้อเทื่อหน้าเนาะค่ะเนาะแต่พอเราเห็นอาการเพิ่นแล้วเพิ่นแบบว่า เออมันมันนึกย้อนถึงว่าปาเคยไปเบิ่งเสื้ออยู่ร้านหนึ่ง เพราะว่าเสื้อตัวนี้มันงามแล้วปาเอามา อันเทียบเบิ่งอะนะอันเทียบเบิ่งในกระจกหันหน้าหันหลังหันเสื้อหันหยัง บ่ได้ใส่เดะค่ะ แล้วทีนี้ปาบ่เอาเสื้อตัวนั้นเนาะค่ะปาก็เอาห้อยไว้คืนแล้วทีนี้ปาได้ยินเสียงบ่นตามหลัง เฮ้ย <laughs> ความรู้สึกเนาะค่ะเนาะของคนซื้อกับความรู้สึกของคนขายก็สิคนละอย่างคนซื้อก็ อยากคิดอยากอยากตัดสินใจเองว่าเออเราจะซื้อมันเหมาะกับเราบ่หรือว่าเราอยากอันนี้แท้บ่เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่าความรู้สึกนั้นกลับคืนมาแต่ว่าปั๊มย่างในห้างทางนี้น่ะค่ะ อ่าเราจะเปลี่ยนเราจะลองชุดเราจะบ่เอา หรืออิหยังเราออกมา บ่บ่มีว่าบ่มีว่าได้ยินอิหยังนำนำก้นเด้อค่ะนั่นแหละค่ะ นั่นแหละก็เลยเออ ซื้อเสื้อทางนี้ก็ก็ดีเสื้อผ้าทางนี้ก็ดีไปเมืองไทยก็ไปซื้อตลาดนัด ก็โอเคอยู่ อาจจะเป็นลางคนเนาะค่ะเนาะลางลางลางคนก็สิมีความคิดที่แบบว่า อยากจะว่าให้เราว่าเราบ่ได้อุดหนุนเพิ่นเนาะลางเทื่อเราก็ต้องเบิ่งว่ามันเข้ากับเราบ่เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็ต่างคนต่างมีความความคิดเป็นของเจ้าของเนาะค่ะว่าเออ เอ่อ ถ้าเขาเขาพูดดีนี่บางบางอย่างมันอาจจะเป็นมุมกลับก็ได้เนาะค่ะเนาะ ครั้งหน้าถ้าเราไปเห็นร้านเขาแล้วเสื้อผ้า ถูกใจเราก็อยากจะไปซื้อใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราได้ยินอย่างนั้นครั้งต่อไปถ้าเราเดินผ่าน เราก็เห็นเสื้อสวยเราก็ไม่ได้แวะเพราะว่าเราจำร้านนี้ได้นะคะเนาะ <laughs> จำคนนี้ได้จริงๆนะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปปากกระเป๋ายาวนะ บายค่ะบาย